ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะจะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับคนที่เลือกไพ่ชุด1โดยรวมเป็นยังไงบ้างโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปที่สุดพอตัวนะครับ และก็ work มากพอตัวนะครับเพียงแต่ว่าต้องขยัน สักประมาณ 2 3 4 เท่าหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มี mindset ที่ดีหน่อยครับรับรอง work มากพอตัวครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับโดยรวมเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ พอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่อยากให้เกิดด้านดีขึ้นนะครับก็เป็นคนดีหน่อยครับอย่าลมแรงและภาพลักษณ์ดีจะว่าจะ work มากพอตัวเช่นเดียวกันครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็ มีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าอยากให้เกิดด้านดีขึ้นคุณต้องบริหารอารมณ์ให้เป็นครับ ดีลกับคนที่มีอิทธิพลในเป้าหมายคุณให้เป็นครับ หนักแน่นเข้มแข็งในเป้าหมายคุณหน่อยรับรองจะ work มากเช่นเดียวกันนะครับก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จะตีนะครับระหว่างดวงชะตาประจำวันนี้นะครับระหว่างชุดที่1นะครับ2 3ไม่ดีสุดจะขออนุญาตตีไปที่ชุด1เด่นสุดนะครับเพราะมีแต่ไพ่ค่อนข้างดีดีทั้งนั้นเลยครับที่ส่วนใหญ่แล้วก็ สวยพอตัวเลยครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอนี่ สวัสดีครับ